หุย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 ดูลูกนี้ครับ ตัวขาวเลย โดนอุ้ยโดนอีกสามตัว อุ้ยอุ้ย โตครับโตโตโตนี่ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนมากู้ลอบดักปูดำนะครับ ช่างณเดชน์มาดักไว้เมื่อวานเย็นประมาณสักยี่สิบลูกครับดักตาม ล่องคลอง ล่องน้ำริมถนนเนี่ยเนาะเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับว่าโดนหรือเปล่าไปครับ โดนหรือเปล่า ตามริมถนนมันจะเป็นร่องของน้ำเค็มอะครับ ของน้ำเค็มเข้าถึงนี่ แต่ไม่รู้จะมีตัวเปล่านะ อู้โดนนี่ โอ้ลูกแรกก็หมานเลยครับ ดู สามตัว แม่สี่ตัว โอ้โห ดู เนี่ย ตัวสวยๆตัวหนึ่งครับที่เหลือเป็นลูกปูนี่ อ่ะมาแล้วครับหมานๆทุกคน ยะยะยะ ลูกที่สองครับเป็นไง ตัวหรือเปล่า อุ้ยโดน เอ้ยสองลูกติดครับ เนี่ย เนี่ยครับ ไปต่อครับ ลูกที่สามเป็นยังไง ลูกแรกลูกสองโดนติดๆเลย มาลุ้นลูกที่สามกันครับ มีหรือเปล่า โอ้ได้ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ นี่ ก็ยังได้นะแต่ตัวเล็กหน่อย เดี๋ยวลูกไหนไม่ได้หรือได้ตัวเล็กช่างเล็กก็จะข้ามๆไปนะทุกคนไปดูลูกต่อไปครับ ลูกนี้โดนหนึ่งตัวแล้วครับนี่ แต่ว่าตายแล้วนะหงายท้องขาวเลยนี่ มีหรือเปล่า โอ้โดนนี่ นี่ครับสองตัว อ่า ลูกนี้ได้สองตัวครับ หุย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 ดูลูกนี้ครับ ตัวขาวเลยหุย โดนแล้วหนึ่งนี่เห็นไหม นี่ อ่า ไซส์ ไม่เล็กครับน่ะกำลังสวยเลยน่ะจะเป็นปูกลางซะแล้ว แม่ อย่างนี้กูหลอบมาเจออย่างนี้ก็ชื่นใจครับนี่เห็นไหม ยังเกาะโดอยู่นี่ <laughs> ปูกระเทยด้วยนะ ปูมันครับ มีก็เนี่ยมีสักตัวไหม ข้างล่างเป็นไง นี่ ได้สองตัว สามตัว <laughs> ได้ลูกปูสองตัวครับเนี่ย เอา โอ้ลูกนี้โดนสามเลย มาต่อด้วยลูกนี้ครับ มีไหม โดนอุ้ยโดนอีกสามตัว แล้วก็ได้กุ้งกุลาดำ ไซส์ ประมาณนิ้วครับตัวหนึ่งนี่ ปูสามกุ้งหนึ่งนะ แม่นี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 ่ ดีครับได้ลูกปูเอาไว้ปล่อยบ่ออีกนี่ เดี๋ยวตัวไซส์อย่างเงี้ย เรามัดขายได้แล้ว แต่ว่าสองตัวเล็กเนี่ยแล้วก็ ปล่อยบ่อเลี้ยงไว้ให้โตได้อีกครับ มาต่อที่ลูกนี้ครับ โดนอีกแล้วนี่ขาวๆนี่แต่ตัวไม่โต อุ๊ยอุ๊ย คุกคุกคุกอยู่ครับข้างล่างน่าจะมีอีก อุ้ย หลายตัวเลยครับ เนี่ย โอ้โห สี่ตัว เป็นลูกปูไซส์ย่อมๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็มีพวกกุ้งขาว ไปกันต่อครับ มีหรือไม่มี โอ้มีนี่ นี่ ไซส์สวยอยู่ครับแล้วก็ได้ ลูกปลาขี้กั้งเดี๋ยวเอาไปทำเหยื่อได้แต่ว่าปูได้ตัวเดียวนะ นี่ครับผม โดนหรือเปล่า เงียบเหลือเกิน อุ้ยอุ้ย โตครับโตโตโตนี่ นี่อ่ะ อู้ตัวนี้ใหญ่สุดเลยที่ได้ ดูไว้ครับ โอ้โหตัวนี้จะไซส์เป็นปูขาวอ่ะไซส์สามขีด ขึ้นครับนี่ มาต่อด้วยลูกนี้ครับ มีหรือเปล่าอุ้ยมี เห็นตัวแล้ว อุ้ย <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปูครับ ปูสี่ ปูสี่ตัวนะนี่ อือหือ ลูกนี้ลูกสุดท้ายครับ ลูกไหนไม่ได้ตัวก็จะข้ามๆไปนะ เน้นๆเฉพาะที่ได้ครับ อุ้ยมีอุ้ย ใสสวยหน่อยครับนี่ นี่ แม่ ตัวเดียวนี่ โอ้ปิดท้ายก็โดนนะกับกุ้งอีกสี่ห้าตัวครับ แม่เดี๋ยวไปสรุปกัน นี่คือทั้งหมดนะครับกับการดักปูคลิปนี้เนาะรอบยี่สิบลูกครับผม นี่ ตัวใหญ่อย่างนี้ได้มาตวงนี่โอ้กามงงเลยครับดู จะเปิดให้ดูชัดทั้งหมดไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะหนีบกันครับปูยังไม่ได้มัดเนี่ย อ่ะเนี่ยไซส์แบบนี้ครับนี่ นี่ แหม่ได้ไม่น้อยนะเนี่ยดูครับ เนี่ย เดี๋ยว ตัวนี้ที่ว่าตาย เดี๋ยวไซส์อย่างเงี้ย เราจะมัดขายครับ เป็นปูตลาดได้แล้วแต่ว่าเล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราปล่อยบ่อ บ่อ เพิ่งปิดประตูบ่อเพิ่งกั้นน้ำไปครับเราก็หาลูกปูปล่อยบ่ออีกเนี่ยไซส์อย่างเงี้ยเนี่ย ส่วนอย่างเงี้ยเนี่ยมัดเป็น ปูจิ๋วปูอะไรไซส์ตลาดแล้วครับ เขารับซื้อแล้วนี่อืม อ่ะ ใครถามหา คอนเทนต์ดักปู ริมถนนนะจัดให้แล้วครับเนี่ย พอได้ครับพอได้กิน อ่ะปีนออกหาย โอเคเดี๋ยวจะแบ่งปูชุดนี้เอาไปทำกับข้าวอะไรเนี่ยเดี๋ยว เราไปเข้าครัวกันครับผม เมนูพื้นบ้านของเราวันนี้คือปูผัดผงกะหรี่ครับผม ปูสุกแล้วก็ใส่น้ำผงกะหรี่ที่เราปรุงรสลงไปนะ มีพริกเผาผงกะหรี่แล้วก็เครื่องปรุงครับแล้วก็ไข่ อ่า จากนั้นแล้วก็ผัดครับนี่ มันจะมีทั้งปูทั้งกุ้งนะทุกคน เราดักลอบ กุ้งก็เข้าปูก็เข้าครับ จากนั้นใส่ หอมใหญ่ครับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยต้นหอมกับขึ้นช่ายนะ เมนูผัดผงกะหรี่นี่ต้องใส่ครับผมนี่ โอ้โห โอ้ย แม่ น่ากินน่ากิน วันนี้ช่างเดชยังมาทำครัวอยู่บ้านพี่โรจน์นะครับเดี๋ยวจะกินข้าวเย็นด้วยกัน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ตักเสิร์ฟครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งจานพูนพูน กุ้งกับปูผัดผงกะหรี่ครับผมมามามาชิมกัน อ่าถ้าจะให้แซ่บหน่อยมีรสหน่อยก็ใส่พริกแดงก็ได้ครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวเล็กกินด้วยเราก็เลยไม่ได้ใส่พริกครับอ่ะ พี่วันเอากุ้งก่อนนี่ ปึ๊บล็อกก่อนนะเดี๋ยวพร้อมกันอือหือ
อืม
อ่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
มองกล้อง นี่ยิ้ม อ้าวลองหนึ่งสองสาม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
กินกับข้าวดีกว่าเนาะ
ใช่
แต่เราชิมให้ชมเท่านี้ใช่ไหม
ใช่
เอาปูหน่อยไหมเดี๋ยวหาปูให้ เอา มันปูอ่ะ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บอ่ะ ลองมันปูสักหน่อยอ่ะ อ่ะลองดูสิ มองกล้อง
อร่อย
<laughs> ก็ ใครชอบคลิปแนวที่เราไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านนำมาทำเมนูบ้านๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปหาปูเนาะก็ผัดผงกะหรี่เนี่ยเป็นเมนูร้านอาหารนะถ้าไปสั่งร้านอาหารกินชามขนาดนี้ก็หลายบาทนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย